เงินดิจิตอลจะมีการแจกไม่มีเอาที่ไหนแจกนะประเทศชาติจะไม่รอดอยู่แล้วจะล้มละลายหรือจะเอาเงินที่ไหนมาแจกคือการเอาเงินมาแจกกนะ็คือการเอาเงินภาษีเนี่ยมาหาเสียงล่วงหน้านะครับคือไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยกูก็เอาเงินภาษีมาแจกแม่งทีละแสนล้านแสนล้านแสนล้าน,าน,านอ้างกระตุ้นเศรษฐกิจนะแล้วเดี๋ยวจะเกิดพายุมหมุนไม่เห็นมีหมุนอะไรเราไม่เห็นมาบอกเลยโอ้ยตอนนี้เราแจกเงินไปแล้ว ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเป็นไงอู้ตอนนี้เศรษฐกิจเราดีขึ้นเลยพี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีทุกคนมีความสุขความเจริญทุกคนไม่มีจะกินจะแดกกันส่วนเนคือแจกไปแล้วไม่ได้ผลไงก็เท่ากับว่านโยบายก็คืออะไรนะครับไม่สมรรถผลก็คือนโยบายที่ผิดพลาดแต่เงินก็เสียไปแล้วเอาไปแจกไม่ได้ช่วยอะไรเลยแจกไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจเลยกระตุ้นแต่ยอดขายพวกเจ้าสัวทั้งหลายร้านสะดวกซื้อร้านอะไรต่างขายเบียร์ขายเหล้ากันรวยกันเลยไ,ไปไงยอดขายขึ้นเลยนะอืมร้านสะดวกซื้อร้านนู่นร้านนี่สินค้าดีหมดเศรษฐกิจอะไรดีไม่ดีมีแจะพวกเนะี่ยอันนี้คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเรายากจนยาวไปที่ไหนไม่แจกหยุดอะนะไม่ต้องแจกแล้วนะนะอืม อาจารย์ตอบเรื่องแผลหน่อยครับแผลแจงโมตอบไปแล้วไงในคำพิพากษาก็บอกแล้วเกิดจากไปพัดเรือไงจบไปแล้วนะครับผู้เชี่ยวชาญในศาลก็ตอบนะนะแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญของบาลเทปเขาไม่เชื่อ,อเรื่องเข้าไปค่ะศาลก็ตัดสินจบแล้วจบนะเออแจกก็กลัวอ่าอ่าไม่แจกก็กลัวติดคุกมีคนไปร้องเรียนแจกกอ็อ่ไม่แจกก็ผิดคำพูดนะนะก็เราไปพูดทําไมก่อนที่เราจะมีนโยบายเราต้องรู้ว่า ประเทศชาติเรามีเงินในกร,ระเป๋าเราไม่มีตังค์แล้วเราไปโกหกประชาชนทําไมว่าเราจะแจกมันจะเอาเงินที่ไหนไปแจกนะต่อไปก็ไทรหาเสียงครั้งต่อไปเราจะแจกครับคราวที่แล้วเพื่อไทยแจกคนละหมืน่นผมแจกคนละแสนไปเลยเ,เนี่ยเป็นการเป็นการพูดที่มีความรามับผิดชอบต่อประชาชนหรือไม่เนี่ย,ยาหาเสียงไว้เป็นนโยบายที่ถแถลงแล้วตอนที่ถแถลงคุณดูไ่าเงินในบัญชีมีไหม ประเทศชาติเราเป็นไงตอนนี้เป็นไงลำบากไทยเนี่ย้โหล้านหลังทุกอย่างคนท่องเที่ยวก็น้อยลงคนไม่มาเที่ยวรัฐมนตรีก็บอกโอ้ยไม่จริงเศรษฐกิจเราดีคนมาท่องเที่ยวเยอะจีนไม่มาเรามียุโรปอิสราเอลอะไรต่างนะเราต้องยอมรับความจริงว่าจีนไม่มาเราแย่เราลำบากไปดูรายงานเศรษฐกิจนะครับแย่ไม่มีใครมาเราก็ต้องเราต้องยอมรับความจริงว่าจริงต้องช่วยกันหน่อยครับพี่น้องครับไม่ใช่บอกโอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะอะไรต่าง มันเป็นเรื่องโค้ 6. เอ่อนะเข้าขใจนะเอา่านะครับอืมนะครับอืมนะครับคดีหัวสวจะจบอย่างไรจะมีใครติดพุกแล้วก็พักพักพักไหนที่เกี่ยวข้องกับการหัวสวจะโดนยุบไหมไม่มีใครตอบได้ทุกวันนี้แม่ก็ทำคอนเทนต์กันเต็มไปหมดนะเต็ไมไปหมดไอคนนี้ก็ร้องคนนั้นไอคนนี้ก็ร้องนี้ คนนี้ก็ฟ้องกลับฟ้องกันไปฟ้องกันมาเรายังไม่รู้เลยความจริงแรกคืออย่างไรเพราะนั้นเราเวลาเราติดตามข่าวกันงๆเราก็ต้องเราเราอย่บเชื่อดีเอสไอบอกว่ามีพวกวสบอก,กตอบอกมีนะเออมีเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาแค่เรียกเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้หมายถึงว่าเขามีความผิดไม่ต้องส่งไปยังศาลถ้าพยานหลักฐานไม่มีมีแต่ความเชื่อเราคิดว่าเราตั้งข้อสังเกตว่า มีพิรุษว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่พยานหลักฐานเราเชื่อว่าเราเป็นอย่างเราเห็นว่ามีพิรุษะไรพวกนี้ไม่ใช่พยานหลักฐานพูดก,กันไปสุดซอยครับแปดนิ้วสัญญาณชัดเจนนะปานเทพทำคอนเทนต์อีกแล้วครับยานอาดาไม่เป็นไรมันเป็นอาชีพเขาเดี๋ยวนี้การนำเสนอข่าวทั่วทั่วไปอย่างอของปานเทพนะครับมันก็ไม่น่าสนใจก็มีทางเดียวก็คือว่า นะต้องเอาตัวลงไปคลุกด,ด้วยไปมีส่วนได้เสียไปอะไรต่างๆนะครับแลนะมันไม่ไมใช่ลนนนะักษณะนักข่าวไม่ใช่ลนนักษณะนะ,ะผู้ประกาศข่าวก็คือเข้าไปไปไปมีส่วนได้เสียนะครับอืมอันนี้ก็เรียนให้อพี่น้องอะนะครับนะฮะชัดเจนนะครับนะฮนะนะหากินกับศพแตงโมไม่จบไม่สิ้นศาลตัดสินแล้วก็ยังทำคอนเทนต์นต่อนนะครับ นะไม่อยากเห็นหน้าอะไรไทยปานเทพอ๋อรับขับอะนะครับก็นะครับอันนี้เราก็จะมาให้ความรู้กันนะครับนะเคียงข้างอาจารย์เสมอนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะฮะผมก็เป็นนักกฎหมายทําอะไรก็ตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมานะฮะนะครับชัดเจนนะครับใครอยากจะตั้งคําถามหรือทักทายผมก็เชิญนะเข้ามาแล้วก็สวัสดีครับคุณอ้วนประเวศ คุณยะนาพรนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์แล้วครับคุณน้อยขอบคุณคุณชาัยยาขอบคุณทุกท่านทัดไทยดิคนคนไทยมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีตอนนี้ไม่มีจะกินกันแล้วครับนะครับลำบากนะฮะเลือกเพื่อไทยเก่งเก่งแก้เศรษฐกิจนะแต่ปรากฏทุกวันนี้วันวัน,วนไม่ได้แก้เศรษฐกิจนะครับพักเพื่อไทยแก้ตัวอย่างเดียวแก้ตัวให้นาะยกเรื่องโอนหุ้นสี่พันล้านแก้ตัวให้ พ่อนายกว่าป่วยจริงป่วยทิพเลยครับวันวันพักเพื่อไทยไม่ได้ทำอะไรครับแก้ตัวให้นายกว่าเรื่องโอนหุ้นสี่พันล้านเสียภาษีถูกต้องแก้ตัวให้พ่อทักษิณไม่ได้ป่วยทิพป่วยจริงแก้ตัวให้ยิ่งรักไม่ได้ชุดจริตไม่ได้คดโกงเรื่องการระบายข้าวหมื่นล้านถูกซ้ําเติมถูกอะไรต่างวันวันรัฐบาลชุดนี้วันวันไม่ได้แก้เศรษฐกิจพัวแต่แก้ตัวแก้ตัวให้นายกแก้ตัวให้พ่อ แก่ตัวให้คุณอาริ่งรักนะครับนะ่ะคดีตองอดีแตงโมทาไมสัปปเลยเยอะจังอ่านะครับก็ส่วนใหญ่คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะนอะอย่างปานเทพยังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรคดีแตงโมก็มาทำคอนเทนต์เพราะอะไรเพราะยอดวิวยอดไลฟ์มันดีนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้อะไรต่างๆนะฮะสารตัดสินแล้วก็ยังไปตอบนะครับเพราะอะไรฮะยอดวิวยอดไลฟ์มันดีนะครับเดี๋ยวนี้การการนําเสนอข่าวมันก็ไม่ค่อยมีใครดู เวลาจะทาข่าวทําอะไรก็ต้องผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะต้องมีอินฟลูเอนเซอร์เริ่มต้นก่อนนะครับสำนักข่าวก็ไม่ได้ทาข่าวแบบทั่วๆไปไปหาข่าวตามโรงพักไปหาข่าวตามท้องถิ่นเดีย๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเพราะอะไรหนึ่งต้นทุนสูงสองพ,พอทําข่าวไว้แล้วคนก็ไม่ค่อยดูเพราะนั้นนักข่าวก็ต้องไปพึ่งอินฟูนะครับต้องพึ่งอินฟูก็เอาช่วยเปิดหัวให้หน่อยอะไรต่างนะสังคมการทําข่าวยุคนี้มันเปลี่ยนไปนะครับ นะก็ต้องผ่านต้องทําคดีดังๆนะคดีอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนก็ทําไปก็คนไม่ค่อยดูแลนะนะคนงานถูกหลอกไปแคนาดาอะไรด่างเยอะแยะนะเขาผมที่มีคนมาล้องเรียนอ่ะโดนหลอกไปแคนาดาเสียเงินเสียทองบางคนอ่าผูกคอเสียชีวิตไปตํารวจก็ยังไม่ได้จับกุมาละจังการนะครับคดีไม่มีความคืบหน้านะตำรวจก็ไปจับไอ้พวกอะไรลักลอบเล่นการพน,นัน คดีหมิ่นประมาทคดีอะไรต่างๆนะฮะติดตัวในคดีที่หลอกคนงานเปแคนาดาผู้เสียหายเยอะแยะนะในเขตเผู้ทอนภาคหนึ่งสพประตูน้ําจุฬานะครับชาวบ้านมาล้องเรียนผมกไ,ไปไปแจ้งความจนบางคนต้องผูกคอเสียชีวิตไปละบางคนหัวใจวายเสียชีวิตไปตํารวจก็ยังไม่มีความคืบหน้าอ่ามมีหมายจับแล้วแต่ยังไม่เจอตัวคนร้ายยังจับไม่ได้นลก็ไปจับเฉพาะคดีที่ผ่านอินฟูคนไหน ออกมาด่าตำรวจเยอะหน่อยตำรวจก็เร่งไปจับเนี่ยสพประตูน้ำจุลาเนี่ยผมก็ร้องเรียนไปที่โรงพักนะครับเขาก็บอกคืบหน้าแล้วคืบหน้าแล้วแต่จับคนร้ายไม่ได้มีหมายจับจะจับไม่ได้ชาวบ้านเดือดร้อนก็ฝากว่าสพประตูน้ําจุลาฝากผู้การปทุมธานีฝากท่านผู้บริการภาคหนึ่งไปดูดิชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนจนผูกคอเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรายนะผมยังส่งศพส่งอะไรไปให้ให้ตำรวจดูเนี่ยนี่ตายไปแล้วนะช่วยให้ความเป็นธรรมเขาหน่อย นะตำรวจก็อาจาจะไม่ค่อยมีเวลาก็ทำยาคดีที่มันดังๆเป็นข่าวอ่ะนะี่ DSI ก็มีหลายคาดีที่ต้องทํานะฮะก็ไปไปยุ่งอะไรกับคดีแตงโมก็ไปรู้สารตัดสินแล้วนี่ก็ยังจำเลยจะประชุมกันวันอังคารผมว่า DSI นะครับเป็นเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษไปเอาเรื่องหลักๆดีกว่าเรื่องตึกถลม่มเรื่องหัวสวเรื่องฟอกเงินเรื่องเอ่ออะไรที่สําคัญดีกว่าไหม นะบุคลากร,กรก็ไม่ได้มีมากมีไมยอะไรนะครับนะครับงบประมาณก็ไม่ได้เยอะแยะนะครับเอาเวลาไปสนใจเรื่องที่เป็นประชาชนได้ประโยชน์พวกคดีแช์ลูกโซ่หลอกลวงปลาหมอ้างดำนำเข้าหมูเถื่อนนะซอกเงินอะไรพวกนั้นจะดีกว่าเอาเวลามาเสียเสียเวลากับเรื่องคดีแตงโบสารก็ตัดสินแะล้วนะครับเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับคนในกระบวนการยุติธรรมมีทั้นทนายมีท่านตำรวจท่านอยการเขาก็บอกยุคนี้แปลกนะ สาลตัดสินสารมีคำพิพากษาคาดีอยู่ในสาร DSI ไปรับสืบสวนคดีแจงโมเดียวเขาคุยกันเขาบอกเออแปลกนะนะครับบางคนบอกเขาอาจจะมีเวลาว่างหรือเปล่านะครับเนะยนะนะนะครับมีเวลาว่างไหมแล้วก็ได้ข่าวเมื่อวานนี้มีนะทนายความจำเลยก็โทรมาบอกเขาบอกพี่เดชครับมี DSI ไปยื่นคำร,ร้องขอถ่ายคำพิพากษาค,าคาดีแจงโมงที่ศาลจังหวัดนนทบุรีและศาลยกฟ้องครับเพราะอะไร ดันไปยื่นคำร้องขอถ่าย